อารยธรรมเมืองเก่าน่าอยู่ ดอนเจ้าปู่วนอุทยานสวนลิง งดงามยิ่งพระเหลาเทพนิมิต แหล่งผลิตผ้ามัดหมี่คนดีเมืองนักปราชญ์ เทศบาลตำบลพนา เป็นหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ มีพื้นที่ สองจุดแปด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม ห้า ชุมชน มีประชากร สองพันหกร้อย คน หกร้อย กว่าครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา รองลงมารับราชการ มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเขตพื้นที่ สาม แห่งคือ วัดพระเหลาเทพนิมิตร วนอุทยานสวนลิงดอนเจ้าปู่ ศาลหลักเมืองอำเภอพนา เทศบาลตำบลพนามีฝ่ายบริหาร นำโดยว่าที่พันตรีเผชิญลาภอินทรจันทร์นายกเทศมนตรี มีนายสุรเชษฐ์ทองพุ่มและนางนิลวรรณเสือสาเป็นรองนายกเทศมนตรี นายประสิทธิ์ประสมทองเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรี และนายกำแหงพาแก้วเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ฝ่ายสภาเทศบาลตำบลพนา มีนายสวัสดิ์พาแก้วเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลพนา การบริหารฝ่ายพนักงานประจำในองค์กร มีนางเพลินพิศอินทรจันทร์ผู้อำนวยการกองการศึกษารักษาราชการแทนปลัดเทศบาล และนางสาวสุกัญญาบารมีหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนรองปลัดเทศบาล แบ่งส่วนราชการเป็นหนึ่งสำนักสี่กองงานได้แก่ สำนักปลัดเทศบาลมีนางสาวสุกัญญาบารมีเป็นหัวหน้าสำนักปลัดกองคลังมีนางมาลีบุตรพินหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง กองช่างมีนางมาลีบุตรพินหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่างกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีจ่าเอกสวัสดิ์คำอ่อนสาหัวหน้าฝ่ายอำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของการศึกษามีนางเพลินพิศอินทรจันทร์เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลพนามีโรงเรียนในสังกัดจำนวนสามแห่งดังนี้ โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยาโดยมีนายพไทยแก้วกันหาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนายมณฑลก่องขันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลพนา เทศบาลสอง มีนางสาวฉันทนาตาบุตรดา ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลพนาเทศบาลสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพนา มีนางเพลินพิศอินทรจันทร์ เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพนา โดยมีนางละเอียดศรีลาโคตร ผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพนา ภายใต้การกำกับดูแลของกองการศึกษาเทศบาลตำบลพนา วิสัยทัศน์และพันธกิจของเทศบาลตำบลพนา วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ คู่วัฒนธรรม นำพาสุข และพันธกิจ จัดและให้บริการสาธารณะอย่างมีส่วนร่วมด้วยหลักธรรมาภิบาล วิสัยทัศน์เทศบาลที่มุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มุ่งสู่ความเป็นเมืองน่าอยู่ ควบคู่กับการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ นำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ ดังนี้ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจชุมชน และเสริมสร้างความเข้มแข็ง มุ่งพัฒนาส่งเสริมการอาชีพ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้คนท้องถิ่น มีกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชนดังนี้ กลุ่มสตรีทอผ้ามัดหมี่จุบคาหมู่เก้าตำบลพนา กลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์ กลุ่มตัดเสื้อผ้าพื้นเมือง และกลุ่มกองทุนสัจจะ อีกทั้งปัจจุบันยังมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนที่ให้บริการส่งเสริมและสนับสนุนการค้าออนไลน์ ทำให้ประชาชนได้มีทักษะในการทำการตลาดออนไลน์ ทำให้เศรษฐกิจชุมชนดีขึ้น มีเงินหมุนเวียนในระบบ ประชาชนได้มีอาชีพเพิ่มจากอาชีพหลัก การพัฒนาด้านสังคม เทศบาลตำบลพนา ได้จัดหาที่ดินและก่อสร้างอาคารชุมชนไว้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆของแต่ละชุมชนทั้งห้าชุมชน โดยให้อยู่ในการบริหารอาคารสถานที่ของชุมชน ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นแต่ละหมู่บ้าน การพัฒนาด้านการสาธารณสุข มีการส่งเสริมและผลักดันคัดแยกขยะที่ต้นทาง จนเกิดผลสำเร็จเป็นชุมชนปลอดถังขยะ ส่งเสริมสุขภาพมารดา และเด็กไปจนถึงการตั้งครรภ์จนถึงคลอดบุตร โดยสนับสนุนให้ได้รับประทานนมวันละกล่องไข่วันละฟอง การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ มีโครงการป้องกันไข้เลือดออกโรคพิษสุนัขบ้า รวมทั้งการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างจริงจัง และเข้มงวด จนได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการดำเนินงาน Clean Zone for โควิด สิบเก้า ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม การจัดการสุขาภิบาลอาหารระดับดีเยี่ยม จากศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี เทศบาลตำบลพนาได้สนับสนุนการกีฬาและนันทนาการของชุมชนต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย โดยมีโครงการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ กีฬาชุมชนสัมพันธ์ กีฬาตะกร้อพนาครับ ติดต่อกันมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี สนับสนุนกีฬาตะกร้อระดับประเทศ ได้แก่ตะกร้อไทยแลนด์ลีก โดยเป็นสถานที่จัดแข่งขัน สนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลพนา มีสภาเด็กและเยาวชน มีการจัดโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา จัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชน โดยจัดค่ายเยาวชนภาวะผู้นำและความเสมอภาคทางเพศ ส่งเสริมด้านการศึกษา มีการจัดการศึกษาที่ครบวงจรทุกระดับ ตามอำนาจหน้าที่ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนหนึ่งแห่ง โรงเรียนอนุบาลสาธิต จัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม หนึ่งแห่ง โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยา ที่มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และส่งเสริมการสอนสายอาชีพ โดยได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน จัดการเรียนการสอนระดับปวช การทำนุบำรุงศาสนาและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เช่น การจัดงานปริวาสกรรม การจัดงานตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ งานบุญเดือนสาม งานสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติ งานบุญบั้งไฟ งานถวายเทียนพรรษา งานออกพรรษา ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี โดยการจัดงานตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมทุกวันศุกร์แรกของเดือน โดยจัดที่ศาลหลักเมืองอำเภอพนา ซึ่งมีการจัดงานจนครบตามที่ สิบสอง ครอง สิบสี่ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวไทยอีสาน การพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท มีการสำรวจป่าและวัดพิกัดป่าดงลิงดอนเจ้าปู่ กิจกรรมปลูกป่าในวันสำคัญต่างๆ พัฒนาแหล่งน้ำ โดยขุดคลองกุดยาว เพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี พัฒนาแหล่งน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ มีการก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งพังตามแนวห้วยสวัสดและห้วยพะเหลา การพัฒนาด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการและโครงสร้างพื้นฐาน เช่น บูรณะปรับปรุงถนนลาดยางแอสฟัลติก เขื่อนป้องกันตลิ่งบริเวณห้วยสวัสดและห้วยพะเหลา ไฟส่องสว่างริมถนนต่างๆในเขตเทศบาลตำบลพนา อาคารอเนกประสงค์พานทีพานทอง งานรางระบายน้ำ ฝายน้ำล้นห้วยพะเหลา วางท่อส่งน้ำประปา ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมขุดเจาะบ่อบาดาลน้ำประปาดื่มได้ ได้ปรับปรุงสนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล และภูมิทัศน์รายรอบโรงเรียนเทศบาลพนานสามัคคีวิทยา เพื่อส่งเสริมในเรื่องกีฬา ประชาชนได้ใช้ในการออกกำลังกาย พัฒนาด้านการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลพนา มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสามแห่งคือ วัดพระเหลาเทพนิมิตร ซึ่งมีองค์พระเหลาเทพนิมิตร เป็นองค์พระประธาน มีอายุ สามร้อย กว่าปี วนอุทยานดอนเจ้าปู่ ท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ มีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารลิง และสักการะศาลเจ้าปู่ตา ศาลหลักเมืองอำเภอพนา ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะ ซึ่งสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เทศบาลตำบลพนา ได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของเทศบาล เพื่อสร้างความเข้าใจ และยึดหลักความโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาล ได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางระบบเสียงไร้สาย จดหมายข่าว เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้พิสูจน์ถึงความตั้งใจจริงในการปฏิบัติงานของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของประชาชน พลังในการขับเคลื่อนที่สำคัญยิ่ง ท้องถิ่นจะพัฒนาได้ก็เพราะความร่วมมือร่วมใจของคนในท้องถิ่น เทศบาลตำบลพนาจึงเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาลระดับภาค รางวัลชนะเลิศจากโครงการประกวดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการติดตั้งบ่อดักไขมันระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลบริหารจัดการที่ดี รางวัลธรรมาภิบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเภทเทศบาล คะแนนประเมินอันดับหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลชนะเลิศโครงการตลาดดีมีมาตรฐานระดับจังหวัดอำนาจเจริญ ประเภทตลาดขนาดเล็กซึ่งเป็นตลาดที่มีแผงจำหน่ายสินค้าไม่เกิน สามสิบ แผง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน รางวัลชนะเลิศการประกวดชุมชนปลอดขยะ แก่ชุมชนตลาดสดเทศบาลตำบลพนา รางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โล่รางวัลบริหารจัดการที่ดีประเภทเทศบาล คะแนนประเมินอันดับที่หนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญ สาม ปีซ้อน โล่เกียรติคุณ ผู้ให้การสนับสนุนชุมชนตลาดสด รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ กลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็ก โครงการประกวดชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รางวัลชมเชย เทศบาลที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลพระปกเกล้าทองคำสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รางวัลดีเลิศองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีด้านการส่งเสริมและจัดการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลนักปกครองดีเด่นครั้งที่สี่ บุคคลที่มีส่วนนำพาองค์กรให้ประสบผลสำเร็จ ผ่านการประเมินมาตรฐานปฏิบัติราชการจากหน่วยงานภาครัฐ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่น ชุมชน สังคมและประเทศชาติ พร้อมทั้งได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน เกียรติบัตรในฐานะองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศ พร้อมใบประกาศเกียรติคุณ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการศึกษา หนึ่งในสิบเอ็ด แห่งของประเทศ รางวัลธรรมาภิบาลสิงห์ทองครั้งที่เจ็ด รางวัลองค์กรปกครองดีเด่นแห่งปี ได้รับเกียรติบัตรรับรองคุณภาพระบบการอนามัยสิ่งแวดล้อม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อี เอช เอ Forum ด้านการจัดการมูลฝอยทั่วไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ ติดตามผลการปฏิบัติงานในการดำเนินงานป้องกันคุ้มครองสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการดำเนินงาน Clean Zone for โควิด สิบเก้า ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม การจัดการสุขาภิบาลอาหารระดับดีเยี่ยม และรางวัลศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น สิบ ปีซ้อน